ในขณะที่วันนี้ครับที่สำนักงานอัยการสูงสุดมาดูข่าวถัดไป คุณปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับ อดีตเลขาของพรรคอนาคตใหม่ ก็เป็นนักวิชาการแถวหน้าโดยเฉพาะทางฝั่งของ กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ เราใช้คำว่าปิยบุตรออกมาแล้วขังคุกไม่ช่วยอะไรยิ่งจับยิ่งบานปลาย คำว่าคุณปิยบุตรออกมาแล้วหมายความว่ายังไงคุณผู้ชมครับเพราะก็นานมาแล้วนะอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงนะฮะว่าคุณปิยบุตรเนี่ยไม่ได้ออกมาเข้าร่วมการชุมนุมก็ดีหรือออกมาพบปะบรรดาแกนนำคนต่างๆก็ดี คำว่านานมาแล้วไม่ใช่ไม่เคยออกนะครับก็ออกมาเหมือนกันแต่ไม่ได้ออกมาถึงขนาดเป็นแกนนำและคุณปิยบุตรก็ใช้วิธีการจัดรายการผ่านทาง Facebook Live ให้ข้อมูลทางวิชาการการแก้ไขรัฐธรรมนูญทางกฎหมายประวัติศาสตร์โลกต่างๆจนถูกครหาจากอีกฝั่งหนึ่งว่าเฮ้ยอันนี้หลบอยู่หลังเด็กหรือเปล่า อันนี้ใช้เด็กเป็นเครื่องมือหรือเปล่าถ้าคุณแน่จริงคุณก็ออกมานำสิแต่วันนี้เนี่ยคุณปิยบุตรออกมาครับนี่เป็นภาพใหม่นะครับไม่ใช่แฟ้มภาพ ผมเผ้าก็กลับมายาวอีกครั้งหนึ่งสำหรับอาจารย์ปิยบุตร วันนี้มาให้กำลังใจครับก็คือมาให้กำลังใจทั้งสิบแปดคนนั่นแหละ ที่อัยการสั่งฟ้องในคดีต่างกรรมต่างวาระกันไป คุณปิยบุตรบอกว่าหลายคนต่อสู้ร่วมขบวนการประชาธิปไตยอย่างคุณ จตุพัฒน์หรือว่าคุณไผ่ดาวดินตั้งแต่ร่วมกันโหวตโนไม่รับร่างรัฐธรรมนูญคุณอดิศักดิ์คุณสมบัติคุณณัชพัฒน์ และก็คุณไบรท์ซึ่งเคยร่วมงานกับเครือข่ายเยาวชนนนทบุรีของพรรคอนาคตใหม่ วันนี้จึงเดินทางมาให้กำลังใจ นอกจากจะให้กำลังใจแล้วอาจารย์ปิยบุตรยังฝากเอาไว้นะครับว่าการใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองห้ำหั่นกันแบบนี้ ไม่มีประโยชน์ต่อผู้ใดเลยหากใครคิดว่าจะต้องการจัดการเอากฎหมายปิดปากเห็นว่าวิธีการนี้ปิดปากไม่ได้การเอาไปขังคุกไม่ช่วยอะไรไม่มีทางเปลี่ยนวิธีคิดอย่างแน่นอนยิ่งนับวันยิ่งจับจะยิ่งบานปลายยิ่งยัดข้อกล่าวหายิ่งบานปลายอยากฝากไปถึงผู้มีอำนาจทั้งหลายว่าให้คิดทบทวนให้ดีไม่ได้มีประโยชน์ต่อใครการชุมนุมก็เดินหน้าต่อไปยิ่งจับยิ่งบานปลาย ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของคนกลุ่มนี้ได้ อาจารย์ปิยบุตรว่าไว้แบบนั้น ก็ออกมานะครับแต่ไม่ถึงขนาดออกมาชุมนุมนะครับรอบนี้สำหรับอาจารย์ปิยบุตรเป็นการออกมาให้กำลังใจโดยบอกว่าหลายๆคนนั้นก็เคยร่วมอุดมการณ์ร่วมทำงานในสมัยที่อยู่พรรคอนาคตใหม่มาก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเดินทางมาให้กำลังใจพร้อมกับเตือนสติฝ่ายรัฐนะครับว่ายิ่งจับยิ่งบานปลาย มันเป็นเรื่องที่เดิมพันนะฮะคุณผู้ชมครับคำว่ายิ่งจับยิ่งบานปลายหรือยิ่งจับยิ่งเอาอยู่ อันนี้ก็ต้องพูดกันแฟร์ๆเพราะว่าเป็นสนามการต่อสู้ คือถ้าจับแล้ว พลังของการชุมนุมข้างนอกคนจะรู้สึก โกรธ รู้สึกถึงความไม่เป็นธรรม แล้ว ออกมาต่อสู้แทนแกนนำ มากขึ้นเป็นทวีคูณหรือเปล่า อันนี้คือคำถามหรือคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยแกนนำโดนจับไปหมดแล้วไอ้เราเองก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะ แต่เรา ก็ไม่อยากถูกจับ เราก็ไม่อยากจะออกไปชุมนุมแบบนั้นมันก็ต้องมี เพราะฉะนั้นอนาคตอันสั้นหลังจากนี้ต่างหาก ที่จะบอกเราทุกคนว่าภายหลังจากการจับกุมดำเนินคดีกับแกนนำเป็นว่าเล่นนะครับณขณะนี้เนี่ย วันนี้คุณผู้ชมฟังผมดีๆสิบแปดแกนนำก็คือสิบแปดคน กลุ่มของโตโต้อีกสิบแปดคนนะฮะกาดวีโว่ นำมาโดย แม่ทัพเลยต้องใช้คำแบบนั้นก็คือโตโต้สิบแปดบวกสิบแปดคือสามสิบหกนะครับ สามสิบหกเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นแถวหน้าละ ของผู้ชุมนุม สมมุติ เอาแบบแง่ร้ายที่สุดสามสิบหกคนเข้าไปอยู่ในเรือนจำหมดคนข้างนอกจะรวมพลังกันออกมาต่อสู้ แบบมีพลังมากกว่าเดิมหรือมันจะถดถอยแล้วมันก็จะเงียบหายไปอันนี้ต้องรอติดตามนะครับไม่มีใครสามารถตอบได้ผมก็รายงานข่าวตั้งเป็นประเด็นคำถามให้รอติดตามกันดูนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ